Gold Spot ขึ้นทำ triple top นะครับ ชน 2,340 รอบที่ 3 แล้ว จะผ่านหรือยังครับรอบนี้
ดูมองว่าในส่วนของ 2340 นะครับผมค่อนข้างเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะพยายามเบรกหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่ผ่าน
อืม อืม
นะครับภาพรวมผมยังมองว่าเช้านี้นะครับเปิดตลาด ก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับด้วยตลาดเนี่ยไป
อืม
test 40 ก็ย่อลงมาที่ 2333 แล้วนะครับก็ถือว่ามันเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับผมนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม อือฮึ
ผมมองว่าถ้าเกิดว่าคืนนี้นะครับตัวเลขนะครับมันเหนือการคาดการณ์หรือในส่วนของชนวนสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ
อืม
กลับมาตึงเครียดมากขึ้นนะครับผมว่ามองว่า 40 เนี่ยน่าจะกลับตัวได้นะครับผมนะครับเพราะว่า
อืม
time frame ราย 1 วันเนี่ยมันปรับเป็นขาขึ้นมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็
อืม
4 ชั่วโมงเนี่ยก็พยายามจะเบรกนะครับแนวต้านโซนนี้ไปให้ได้นะครับเพื่อ
อือฮึ อือฮึ
กลับตัวเป็นทิศทางขาขึ้นต่อครับผม
ถ้าเกิดขึ้นไปได้ทะลุไปต้านถัดไปแถวไหนอะครับคุณวีรพงศ์
ผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราน่าจะเห็นประมาณสัก 5060 นะครับผมนะฮะ
อือฮึ
ใช่เพราะว่ามันกลับละกลับเทรนด์เป็นเทรนด์ขาขึ้นฉะนั้นเนี่ย 2,400 มองว่าก็ไม่ยากเลยนะครับผมอาจจะไม่เร็วๆนี้หรอกแต่ว่ามันเหมือนแบบตั้งปรับฐานเพื่อไป
อืมอืม
2,400 ต่อครับผม
แต่มันยกโลมาต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับยกโลไปต่อเนื่องนะครับก็ราคาต่ำสุดที่เห็นเนาะในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณสัก
อ่าฮะ
40,000 นะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็ Gold Spot เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2288 อะไรเงี้ยครับผมนะน่าจะเป็นจุด low รอบนี้แล้ว
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเกิดสังเกตราย 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว bottom เนี่ยมันยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แบบ sideway up ใช่ยังมองว่านะครับเนี่ยถ้า
อ่าฮะ
40 confirm ผ่านไปได้ก็ยังมองว่า60 70 ไปเนี่ยน่าจะมีโอกาสครับผม
อ่าฮะคือถ้าไปดูยอด high ต่อไปก็คือ2380ล้านนั้นน่ะเนาะ ยอด high รอบยอด
ใช่
high สุดท้ายก่อนที่จะมันจะร่วงลงมาประมาณสัก2,200 2,300ราวๆนั้นนะนะครับที่มันร่วงลงมาก็อยู่แถวประมาณ2,280เออถ้าเกิดมันยังไม่ผ่านนะคุณวีรพงศ์ยังมีโอกาสที่จะวิ่งมาข้างล่างได้ไหม
ใช่ ถ้าไม่ผ่านผมก็มองว่า sideway เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะอย่างน้อยๆก็ 25 2,300 2,315เนี่ยกลับมาโซนเดิมนะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็มาดูในส่วนของ Fundamental ในเรื่องของตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานกันต่อคืนนี้ครับผม
BOE อ่ะให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะครับ
BOE มองว่าก็อาจจะBOE เนี่ยอาจจะคาดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ครับก็เอฟเฟกต์ต่อตลาดดอลลาร์เนี่ยก็ยังมองว่าไม่มากนะครับ
อือฮึ ไม่มากเนาะอืม
ใช่ๆจะไปโฟกัสในเรื่องของ การแถลงการณ์ของเจ้าหน้าที่เฟดในคืนนี้มากกว่านะครับประมาณตี
อ๋อมีด้วยเหรอครับคืนนี้
มีครับผมนะฮะ
กี่คนครับวันนี้
ก็ ประมาณท่านสองท่านนะครับผมเท่าที่ดูมาใช่ครับหาฮอสกิแนว
อ่าฮะ
ลดดอกเบี้ยนะครับผมหรือ
อ่าฮะ
ยังไงเนี่ย
ให้คงดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คงยังมองว่าเนี่ยตัวเนี้ย
อือฮึ
ราคาทองก็ยังแบบ อาจจะได้ปัจจัยลบจากปัจจัยดังกล่าวต่อไปครับผม
อือฮึโอ้ตอนนี้ราคามันแบบ
นะฮะเพราะว่าหลาย
<tsk> รอเบรกมากเลยนะคุณวีรพงษ์นะ
ใช่ครับหลายๆท่านแบบ40นี่คือแบบพยายามแล้วพยายามอีกนะครับผมนะแต่ถ้าไปก็สบายแล้วครับผมนะครับก็ขาซื้อในฝั่ง
<chuckles> อืม
Time Frame ราย4ชั่วโมงจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งครับ
อือฮึตอนนี้จริงๆตอนนี้จริงออสสิริสรอโฟกัสอะไรอยู่มากครับ
นะครับ โฟกัสอะไรโฟกัส
หลังจากนี้นะหลังจากนี้นะ
ใช่ครับก็ยังคงมองว่า direction ขาขึ้นเนี่ยยังมองว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่
ครับ
นะครับผมยังมองว่า 2,400 เนี่ยยังคง มีแนวโน้มที่จะกลับไป test ได้นะครับ
อือฮึ
และจะเห็นว่าข่าวนะครับจีนนะครับ หยุดการซื้อทองในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ยังมองว่าภาพรวมของบรรดาแบงก์ทั่วโลกเนี่ยยังมีแนวโน้มนะครับที่ยังคงจะซื้อต่อ
อืม ยังซื้อต่อเนาะ อืมอืมอืม
นะครับฉะนั้นเราจะมองว่าราคาทองที่โอกาสที่จะเห็นต่ำๆเนี่ย นะครับมีค่อนข้างน้อยนะครับผมยังมองว่าทองเนี่ยยังจะจำเป็นอยู่สงครามก็ยังก่อตัวเงินเฟ้อหรือ
อือฮึ
inflation เนี่ยก็ยังคงแบบปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ในส่วนของบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยยังต้องถือทองคำเพื่อค้ำจุนความเสี่ยงนะครับผมยังมองว่าทองเนี่ยยังไปได้ไกลนะครับผมแต่ตอนณตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นจังหวะที่แบบชะลอการซื้อนะครับผมหากเรา test สถิตินะครับในช่วงมกรานะครับกรกฎานะครับใน
อืม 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 อืม
Gold Seasonal Trend นะครับ
อือฮึ
จะระบุได้เลยว่านะครับช่วงที่น่าซื้อเนี่ยนะครับอาจจะเป็นในช่วงช่วงที่เริ่มเป็นขาขึ้นในช่วงมกรากับกรกฎานะครับผม
อืม อืม
มิถุนายนที่ผ่านมาอาจจะเข้ามาให้ซื้อแล้วก็ได้ประมาณสัก 2,200 ปลายๆนะที่ผ่านมาแล้ว
อืมอืมเป็นจุดซื้อไปแล้วใช่ไหม
นะ ใช่ครับยังมองว่าในส่วนของไตรมาสที่4ของปีนะครับหรือปีหน้าเนี่ยทองยังคงมองว่าน่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องอยู่
อืม
ครับผมนะฮะ dot plot Fed ก็ยังบอกครับว่านะฮะลดจาก3ครั้งเหลือ1ครั้งนะครับสุดท้ายก็ไปโปะของปีหน้าอยู่ดีนะครับ
อืม
dot plot ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ4ครั้ง นะครับผมนะฮะปีหน้ายังมองว่านะฮะปีนี้ยังไม่เท่าไหร่ปีหน้านะครับยังมองว่าเติบโตได้อีกไกลในส่วนของทองโลกและทองไทยครับผม
อืมอืม อืมก็แสดงว่าถ้าเกิดจะลงก็ไม่น่าจะลงลึกละรอบนี้ดูจากแนวโน้มของทางเทคนิคแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ถ้าเป็นฝ่ายรอซื้อระยะยาวผมมองว่า40,000 40,000เนี่ยก็น่าจะเก็บของบ้างแล้วนะครับผมนะฮะ
อือฮึ
ก็เก็บมาพอ
มันจะ มาอีกปะล่ะคุณวีรพงษ์รอบเนี้ยมันยังมีโอกาสมาอีกไหม40,000เนี่ย
ต้องดูในส่วนของตัวเลขfundamental ต่อเนื่องเลยครับทุกเดือน CPI
อื ม
เอยอะไรเอยครับก็จะทำให้เฟดนะครับอาจจะ ไม่ลดดอกเบี้ยปีนี้ก็ได้ตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่มันวิ่งลงมา40,000อีกรอบหนึ่ง นะครับฉะนั้นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับตัวเลขแรงงานเนี่ยยังต้องติดตามกันเดือนต่อเดือนเลยนะครับผม
อืม อืมอือฮึ
แล้วก็สัญญาณจากเฟดด้วยนะครับ
อือฮึทองไทยตอนนี้ประมาณ40,450ทำไงเดี๋ยวรอ ยังรอไหมหรือว่าเข้าไปได้ก่อน
40,000 40,550ผมมองว่าถ้าจะเข้าอีกทีก็รอเข้าเบรก40ไปเลยอะครับผมนะฮะ
อ๋อก็คือต้องรอเลยใช่ไหมช่วงนี้
ซื้อเกาะไปเลยใช่ซื้อเกาะไปเลยหรือใครจะรอก็2515อะไรเงี้ยครับ23 2515นะครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณสักถ้าประเมินประมาณการณค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ยจะวิ่งอยู่ราวประมาณสัก44,50ถึง40,300นะครับผม
ทองไทย อืมก็คือรอย่อนิดนึงก็เข้าซื้อได้ถูกไหม
ใช่ๆๆยังมองว่าแนวรับประมาณ2,300ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับ
อือฮึ
ก็อย่าลืมว่าเทรนด์ time frame ราย1วันยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับ
อือฮึครับ
ยัง safe zone ในระยะภาพกว้างอยู่ครับผม
40,300เป็นรอเข้าจุดแรกเนาะ
450ถึง300ครับผม
440
40450ถึง40300ครับผม
นี่คือเข้าจุดแรกใช่ไหมครับถ้าเกิดร่วงหลุดมาก็ไปรอตรงแถว40,000เลย
ใช่ อาใช่ถูกต้องครับผม
แล้วก็จุดทำกำไรครับประมาณเท่าไหร่ครับ
จุดทำกำไรมองว่าถ้าใครมีสถานะซื้อเอาไว้แล้วนะครับ 40นะฮะอยากจะปล่อยของออกก่อนก็ได้เพราะว่ามันอึดอัดเหลือเกินนะ
อืม
แนวต้านตรงนี้นะครับผมนะฮะ
<laughs> ครับ อะฮะๆ
ใช่หรือใครที่แบบเป็น long term ก็ยังมองว่า40น่าจะมีโอกาสเบรกผ่านไปได้อยู่นะครับผม
อืม
เปอร์เซ็นต์
ก็คือก็คือผ่านก็คือถือยาวๆได้นะ
ใช่ครับถ้า40ผ่านผมมองว่าไปรอป้ายหน้า60 70 80อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็ 40 4060 4070 4080
ครับ ครับ
อะฮะไม่รู้ต้องกินเวลาอีกนานแค่ไหนนะคุณวีระพงษ์นะ
<chuckles> ผมมองว่าก็เต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ก็แบบ
อะฮะ
test หลายรอบแล้วนะครับผมนะ
อะฮะเพราะตัวเลขเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรหนุนเลยนะถูกไหมครับ
ไม่แน่ ใช่ๆๆคืนนี้ก็ยังคงแบบเหมือนเดิมครับ
อะฮะเพราะตัวเลขการจ้างงานผมว่ามันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไรถูกไหม
กดทองกดทอง ใช่ๆๆในระยะนี้นะครับ
ก็คือไปรอ
อาจจะไป
week หน้ากันเลยอย่างงี้เปล่าครับ
ใช่ครับผมมองว่าเนี่ยไปรอเฟดคืนนี้ดีกว่าครับอีกกระเพื่อมหนึ่งนะครับมีอาจจะลุ้นๆทะลุ40ได้นะครับถ้ามันแบบสวนคาดการณ์ตลาดอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> อืม